ในมุมฟิล์มอะฟิล์มรู้สึกว่าคุณสุดอะรักคุณขำมานานมากแล้วอะมันแอบมีความแบบอยากครอบครองอยากอยู่ด้วยกันคือมันคือความรัก
ในมุมของหม่อมขำมันค่อยๆก่อตัวขึ้นเนาะความรักจนวันหนึ่งที่มันถึงจุดที่แบบว่าเฮ้ยเราตัดสินใจที่เราจะเปิดละเราพร้อมรับทุกอย่างเราเป็นอย่างเงี้ยแล้วเรายอมรับในความเป็นเรายอมรับในความรักของเราเพราะฉะนั้นยังไงเราก็จะยืนหยัดนั่นมันคือสิ่งที่ทำให้เราตัดสินใจว่าเอ้ยโอเคเป็นที่มาของคำว่าเล่นเพื่อนแล้วกล้าเปิดเผยมากขึ้น
ข้าสัญญา ว่าข้าจะไม่ทิ้งแม่สุด ข้าอยากอยู่กับแม่สุดเท่าๆกับที่ข้าอยากอยู่กับวิเศษเลยนะ
จริงๆนะแม่ขำ
เท่าที่เราได้มาเล่นเป็นตัวละครแบบทั้งสองคนนะหม่อมครับกับหม่อมสุดโชคดีมากนะโชคดีที่มีคนเข้าใจเพราะฉะนั้นมันเลยกลายเป็นว่าอ้าว
มันยังพอมีทาง
เราใช่เราไม่ได้อยู่คนเดียวอ่ะมันมีคนที่เข้าใจและยอมรับเราอยู่
แม่สุดแม่ขำ กรรมเวรแท้ๆ เพิ่งจะได้สมรักกัน กลับมีอุปสรรคเสียแล้ว
ถ้าเป็นตัวทีมเองนะแล้วอยู่ในสถานการณ์อย่างนั้นน่ะเราก็เลือกที่จะยืนหยัดเพื่อความรักของเรานี่แหละ
ใช่ฟิล์มก็ไปต่อนะในบริบทที่เราเจออะฟิล์มรู้สึกว่ามันไม่ถึงขั้นว่าไปต่อไม่ได้ข้อ strong ของเราก็คือคุณสุดกับคุณขำอะเขาเข้าใจกันเขารักกันเขามีการบอกเล่าแสดงออกซึ่งกันและกันซึ่งฟิล์มรู้สึกว่าพอตรงเนี้ยมันจับมือกันไปแล้วมันไปต่อได้อะค่ะก็ไม่มีทางปล่อยมือแน่นอน
กระซุบกระซิบซุ่มกายอยู่ปลายพระบาท อุตลุดอุจจาดทำอาจโถง เอาเคราะห์หอมรองหุ้มกันคลุมโปง จึงตรัสเรียกว่าคุณโม่งแต่นั้นมา
แต่มาถึงจุดหนึ่งที่แบบแล้วจะยังไงต่อไปดีซึ่งมันก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเปลี่ยนสำคัญเหมือนกันนะมันจะไปต่อได้จริงไหมในสังคม
ใช่ ใช่